รณีเรื่องของอายุเนี่ยนะครับ ผมเรียนว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมเองอยากให้ จำกัดอายุเกิน 90 ไม่ได้นะฮะ เพราะมันมีครับ มีบางองค์กรนะครับ ที่ว่า ครบสมัยก็ 92 ผมว่ามันต้องหมดแล้วครับกรณี 35เนี่ยใช้มา 30-40 ปี ผมก็เป็นนายกเทศมนตรีเมื่อตอนอายุ 38 รอจะเสียบเข้าจนกระทั่ง จนเป็นอายุ 38 นะครับ เพราะว่าวาระของการเลือกตั้ง ผมว่าวันนี้เนี่ย 25 เนี่ยโอเคแล้วครับ เราใช้ 35 กันมา 40-50 ปีแล้วมั้งครับ ก็ไม่เห็นมีพัฒนาไปยังไงท้องถิ่น ผมว่าเอา 25 บ้าง เด็กอายุ 18 เป็นคนลงคะแนน ในเมื่อ 18 ลงคะแนนได้ 18 จริง ๆ ก็เป็นนายกเทศมนตรีได้ เป็นสสได้ เป็นได้ทุกอย่าง ถ้าเขามีสิทธิ์ลงคะแนนในเรื่องนั้น ผมเรียนด้วยความเคารพนะครับ ผมยังว่าแก้น้อยไปเลย แต่เอาละ 25 ก็ 25 นะครับ 25 ก็จบปริญญาตรีแล้วครับ เรียนรู้ทุกอย่าง มีรองนายก มีที่ปรึกษา มีคณะปลัดเทศบาล มีผอ.อะไรมากมาย ลองใช้ดูบ้างเถอะครับ เผื่อประเทศชาติมันจะดีขึ้น